อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะคะ
สวัสดีจ้า พี่น้องที่น่ารักสุขุสุคนจ้า ป้าอ้อยตะเบงเอา อย่าว่าป้าอ้อยฮ้องใส่เด้อ ป้าอ้อยบ่มีไมค์ บ่มีไมค์จ้า มาเด้อ มากินข้าวกับป้าอ้อยจ้า มาเด้อ ปิ้งไก่ วิเชียรซื้อมาเคิ่งโตจ้า กินผู้เดียว ส้มกะสิแม่นบักค้อนี่ล่ะจ้าพี่น้อง กับปลาแดก บักพริกป่นก็ลืมเอามา กินเท่าที่มีเนาะจ้าเนาะ โอ้ย มาเด้อจ้า ใส่น้ำปลาแดกจ้าพี่น้อง ใส่แต่น้ำปลาแดก พริกป่นลืมเอามาก็ป้าอ้อยสิใส่พริกดิบ เก็บเอาอยู่ต้นนี่แหละ พริกสด พริกสวน บรรยากาศดีๆ จ้าพี่น้อง เป็นตากินข้าวแซ่บบ่พี่น้องว่าจ้า ข้าวก็กำลังเกิด บ่แม่นกำลังเกิดดอก เกิดงามเติบแล้วจ้า หว่านได้เกือบเดือนแล้ว วันที่ 12 มิถุนายนนี่ก็เดือน วันนี้วันที่ 1 จ้า วันนี้วันรวยพี่น้อง <laughs> มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวก็แซ่บ มื้อนี้ล่ะมื้อสิรวยจ้า มา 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 อุ้ย พี่น้องเอ้ย บรรยากาศค่ะว่าจ้า มาเด้อ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ ป้าอ้อยมากิน ป้าอ้อยมากินเอิกมัน กินข้าวก็ยังไปตัดหญ้าจ้าพี่น้อง กินข้าวอยู่ฮ่มไผ่ หน่อไม้เบิ่งจ้า หน่อไม้กำลังเกิดพี่น้อง หน่อไม้กิมซุง ซื้อมากล้องดองเลย พริกสวนพอซีซาจักหน่อยก่อน ซีซาจิจ้าจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อ เอ้ย เจ้าผู้ใดเปิดเพลงอหย่างเนาะ อยู่ท่งปานใดยังคงมาเปิดเพลงอยู่พี่น้องเอ้ย เปิดดังดัง อยากฟังเสียงนกเสียงกานะเนาะ มาท่งแม่ เสียงลมแม่ป้าอ้อยมัก เสียงลมพัดใบไม้ เสียงนกเสียงกา สันตัวอยู่ท่ง ขอบักพริกไหม พริกสวน พริกสวนกับเผ็ดคัก มะข้อกับส้มคักจ้า มาดู ฮะ ส้มบักมดเจียบมดยันไว้พี่น้องเอ้ย กินไก่นี่เด้อ ป้าอ้อยมักเอิก มันจังเนื้อหลายจ้ะ โอ้ แค่น ลืมเอาแก้วมาพี่น้องเอ้ย บักข่ออิหยังจะมาส้มคักส้มแน่แท้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ป้าอ้อยบ่ไหว ส้ม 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 อากาศดีดีจ้ะพี่น้อง มันลมมันบ่ฮ้อนเนาะ กินข้าวอยู่นาบรรยากาศสุดยอดเลยเนาะ คันแม่นมีหมู่แฮ่งสิแซ่บจ้าพี่น้อง มื้อนี้แอดเอบ่ได้มานำ น้องบ่ได้ชวนนำล่ะ บ่ได้เอิ้น บ้านพี่น้องหว่านข้าวแล้วกันไปจ้า เฮือนป้าอ้อยหว่านแล้วแล้ว ส่วนมากก็สิแล้วล่ะจ้า บ้านป้าอ้อยน่ะ เพราะว่าหว่านตั้งหัวปีเนาะจ้า หว่านถ่าฟ้าถ่าฝนแหมพี่น้อง เพราะว่าข้าวหว่าน คันเฮาบ่หว่าน คันถ่าฟ้าถ่าฝน คันฝนตกมาก็หว่านบ่ได้เด้จ้า หว่านลงไปก็น้ำขังก็เน่าเนาะ บ่คือทางทามเนี่ย ทางทามเพิ่นหว่าน เพิ่นไถแล้วก็หว่านจั่งคาดเด้ ทางดินทรายนี่ หว่านแล้วจั่งไถคาดกลบอีกเทื่อหนึ่งเด้จ้า เกิดคือเก่าจ้า โอ้ย อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง แฮ่งส้มแฮ่งกินเนาะ บักข่อนี่ก็ได้ เอาเข้าปากแล้ว ถ้าหลอนในออกมาแม่จ้า มันสิส้มแบบสุดๆ คันเฮาอื่นเลย นั่นอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ไหวอะ มันอยู่ในท้อง เดี๋ยวถ่ายยากนะจ้ะ กินแก้แดดเพิ่นว่าเนาะ กินแล้วมันซื่น บักพริกจ้ะ บักพริก พริกสวน ทั้งเผ็ดทั้งส้มทั้งเค็มพี่น้องเอ้ย อิ่มอิ่มอิ่มจ้ะ เฮ็ดเวียกละ ฮ่มเย็นเย็นจ้า ฮ่มไผ่เย็นกว่าสู่ฮ่มรถป้าอ้อยว่า ต้นข้าวกำลังเขียวจ้า หญ้าก็กำลังขึ้นจักหน่อย หนูก็มาอาศัยอยู่ มันเฮ็ดให้คูขาด ป้าอ้อยสิตัดหญ้าจ้า เป็นตาได้เวียกบ่จ้าพี่น้อง ฟังเสียงนก เสียงลม ธรรมชาติบำบัดเด้อจ้านี่ สิบ่นอนซะบ่นอข่อย <laughs> นกอีหยังน้อ ฮ้องอยู่เทิง เอา บัดเฮาท้วงเพิ่นสิบ่อยากฮ้อง ฮ้องอยู่เทิงต้นนั่น บักกอกนี่แหม เฮ็ดเวียกก่อนเด้อ ทันได้อยากนอน เฮ็ดเวียกก่อน ธรรมชาติบำบัดล้วนๆ จ้ะ บักเขียบก็กำลังเป็นหน่วยน้อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือสิได้เวียกคูเดียวเท่านี้แหละจ้าพี่น้อง เมื่อยแล้ว มื้อแลงอาจจะได้อีกจักคูหนึ่งอยู่ดอก คันบ่เมื่อยจนเกินไป เพราะว่าป้าอ้อยเฮ็ดเวียกมื้อละนิดละหน่อยจ้า เฮ็ดหลายบ่ได้ บ่ทันได้เฒ่า แต่ว่าอายุหลายแล้วจ้า <laughs> นอนเว็นจ้า บัดนี้นอนเว็น นอนเว็นจ้าพี่น้อง เย็นเย็นจ้า มานอนเว็นนำกันเด้อ เฮ้ย สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยลาไปก่อนจ้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ป้าอ้อยแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยเฮ็ดคลิปดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแหละนะจ้า สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยนอนเว็นไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า